สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับโฟล์คนะครับที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์ประจำสาขา 2 นะครับเสรีไทย 95จ้ะพี่วันนี้มีรถเพิ่งลงเข้ามาใหม่เลยจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่อยากมานำเสนอจริงๆ กับเจ้าตัว Honda City 1.0V นะครับซีดานนะ คันนี้มาในปี 22 นะครับ ราคาตั้งขาย 399,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,500 บาทนะครับ และอยากจะบอกไมล์คันนี้ 47,000 โลเท่านั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับพี่มาเป็นสีขาวนะครับ ขาวเดิมๆรอบคันเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าจะได้เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำแบบนี้นะครับพี่ ในส่วนของตัวไฟนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับ และลูกค้าดูได้เลยครับผมสีขาวเดิมๆรอบคันแน่นอนจากพี่คันนี้นะ โอเคครับผมแล้วเรามาดูในส่วนของตัวล้อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อขนาด 15 นะครับ จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยครับ ในส่วนของกระจกด้านข้างก็จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย และที่สำคัญเหมือนที่โฟกแจ้งไปเลยจ้ะพี่สีขาวเดิมๆรอบคันแบบนี้เลยนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับพี่ นี่ครับผมดูได้เลยครับพี่สีขาวนะครับ ยิ่งสีขาวนะพี่ถ้ามีการทำอะไร ถ้ามีการทำสีอะไรแบบนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยจ้ะอย่างตัวนงตัวน็อตอย่างเงี้ยเราเดิมๆอยู่แล้วนะครับพี่ ในส่วนของทางขึ้นทางลงนะครับ ดูได้เลยจ้ะว่าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับ ถือว่าสีขาวสวยมากๆนะครับพี่ ตรงด้านข้างนะครับผมอันนี้ของฝั่งคนนั่งเนาะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วให้นะครับ ภายในนะครับพี่คอนโซลสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระมาให้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะได้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้านะครับพี่ก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับเบาะผ้าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ สำหรับห้องผู้โดยสารแถว 2 นะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะ เหมือนแถวหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ให้ตัวนงตัวน็อตนะครับ เดิมๆไม่มีขยับนะครับ ทางขึ้นทางลง ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทางนั้นจ้า อยากจะบอกว่าห้องโดยสารแถว 2 นะครับ ถือว่านั่งได้กว้างขวางมากนะครับพี่ ตัวเบาะผ้านะครับพี่เห็นเป็นรอยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก่อนส่งมอบรถโฟล์คมีอบโอโซนสปาภายในให้นะครับ ถือว่าได้เบาะใหม่ได้เลยจ้ะพี่ ในส่วนของตัวล้อนะครับ พี่ดูได้เลยจากตัวล้อนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวการชนกับขอบฟุตบาทแน่นอนนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ดูได้เลยครับพี่สีขาวนะขาวเดิมๆรอบคันถ้ามีการทำสีเห็นสีต่างแน่นอนครับ และมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับชุดไฟท้ายนะครับผมใหญ่มากๆนะ มองเห็นระดับสายตาได้ชัดเจนมากๆนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับเห็นแบบแน่นอนครับมีเส้นไล่ฝ้าให้นะครับ แล้วห้องเก็บสัมภาระนะครับพี่ถือว่ากว้างขวางมากเช่นเดียวกันจ้ะพี่สามารถใส่ของได้หลายๆชิ้นเลยนะครับหรือว่าจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆสามารถใส่ได้หลายใบเลยนะครับในส่วนของรางน้ำนะครับดูได้เลยจะไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นตัวนงตัวน็อตนะครับผม อย่างที่แจ้งไปเลยครับสีขาวเดิมๆรอบคันแบบนี้เลยจ้ะพี่ซื้อรถกับเราไป สบายใจหายห่วงได้นะครับเหมือนออกรถป้ายแดงเลยจ้ะพี่ในราคาที่ย่อมเยานะครับผม และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถเนาะโฟล์คสามารถวิดีโอคอลให้ดูภายในตัวรถได้ดูห้องเครื่องได้จ้ะพี่มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่จ้ามีรถสไลด์ไปส่งให้นะครับพี่อยู่บ้านรอรับรถแบบสบายใจได้เลยนะครับมาดูในส่วนของตัวล้ออีกเช่นเคยจ้ะพี่ไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชนขอบฟุตบาทแน่นอนจ้า มาดูในส่วนของด้านนี้บ้างครับก็จะเหมือนฝั่งด้านนู้นเลยนะครับผมก็มีที่วางแก้วให้นะตรงนี้แต่ว่าจะไม่มีในเบาะจิงโจ้ให้อันนี้พี่เห็นเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ออกรถไปนะครับผมโฟกมีอบโอโซนสปาภายในให้นะครับได้เบาะใหม่แน่นอนจ้า ดูในส่วนของตัวน็อตได้เลยจ้ะพี่อีกเช่นเคยเลยไม่เดิมๆนะครับผมไม่มีการขยับอะไรทั้งนั้นทางขึ้นทางลงนะครับดูได้เลยจ้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเป็นคันนี้นะก็สามารถติดต่อโฟกมาได้เลยนะครับยินดีและพร้อมดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพี่สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้จะพี่ติดปัญหาอะไรทักมาสอบถามกันได้นะครับ เหมือนที่โฟกแจ้งนะครับตัวนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับตัวกระจกด้านหน้านะครับจะเป็นอัตโนมัติเฉพาะคนขับนะครับเบาะเบอร์เดอะโฟกขัดสปาให้ใหม่ได้เลยจ้ะพี่ตัวนี้จะได้เป็นแบบ วิทยุนะครับแต่ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพี่คอนโซลหน้าสีดำตัดด้วยสีเงินสวยมากๆครับ แอร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่พักแขนกันบ้างนะครับก็ถือว่า วางแขนได้สบายเลยนะครับพี่นะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับคันนี้ได้แบบ multifunction เช่นเดียวกันจ้ะพี่สามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงเบาเสียงได้นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ และอยากจะบอกจ้ะพี่มองดูตรงหน้าจอได้เลยว่าไมล์เพียงแค่ 47,000 โลเท่านั้น ถือว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะครับพี่สำหรับปี 22 นะครับกะราคา 399,000 บาทนะครับพี่ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,500 บาท ตัวไฟนะครับติดทั้ง 2 ด้านจ้ะพี่ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของด้านคนขับนะครับ จะมีกระจกให้ด้วยนะครับ ตัวน็อตในฝั่งด้านคนขับนะครับ ก็เดิมๆเช่นเดียวกันจ้ะพี่ ไม่มีขยับใดๆทั้งนั้นนะครับ ปุ่มเป็นแบบปุ่มพุชสตาร์ทแล้วนะครับคันนี้นะ อยากจะบอกว่าแอร์เย็นมากค่ะพี่ และอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว City นี่นะ อยากจะทดลองขับนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยที่เพชรยนต์สาขา 2 นะครับ เสรีไทย 95 นะครับ ร้านของเราทั้ง 3 สาขามีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันจ้ะพี่ ถือว่ามาเพชรยนต์จบแน่นอนค่ะพี่ รับประกันได้เลยจ้ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ โอเค สีขาวแบบนี้สวยๆไปเลยครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยโฟล์คมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่นะครับ แล้วก็โฟล์คขอฝากตัวนี้ด้วยนะคะพี่กับเจ้าตัว Honda City 1.0V Sedan นะครับ มาในปี 2022 ราคาตั้งขาย 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทนะครับพี่ ใครสนใจนะครับผมสามารถทักสอบถามโฟล์คได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ยังไงคิดถึงรถมือสองนะครับ คิดถึงน้องโฟล์คไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ